นี่ นี่ สกูตเตอร์ อ้าว ลำนั้น คันนั้นจอดอยู่กลางน้ำซะแล้ว วันนี้ ป้าลงมา ช่วงแบบเนี้ยค่ะ มันก็เลยเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง เช่น เห็นเขามาถ่าย Pre-wedding แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งยืนถ่ายรูปอยู่ตรงนั้น ป้าก็เลยถามคนที่เขาถือ ถือ มันจะเป็นถุงสำหรับใส่สูทน่ะ ป้าเลยถามเขาว่า "ผู้ชายคนนี้เป็นนายแบบเหรอ?" เขาบอก "ไม่ใช่" สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าจะเป็น โอ้โฮ มันยังร้อนอยู่ นั่งได้หรือเปล่าเนี่ย คือนั่ง แป๊บหนึ่งน่ะได้ แต่พอนั่งไปนาน ๆ แล้ว เหมือนกับว่าแสงแดดจะโดนเรา จะโดนเราอยู่จุดเดียว น่ะค่ะ บนนั้นน่ะคนเยอะเยอะ เอ๊ะ ป้าต้อง แล้วหมาป้าจะทำยังไง <chuckles> เพราะว่า ไหน ๆ ลอง ลองซิ จุดนี้เป็นจุดที่ป้าชอบมานั่งไลฟ์ แต่ว่ามันจะโดนนี่น่ะสิ แดดมัน มัน มันจะโดนตรงเกินไป มันจะร้อน บ่ายสี่แล้วนะ โอ้ ห้าโมง บ่ายห้าโมงแล้ว ยัง ยังร้อนอยู่ล่ะ เนี่ยค่ะ นั่งไม่ได้ เพราะมันจะ อาจจะได้แต่ป้านั่งหันหลัง โอ้โฮ งามจังเลยหญ้าน่ะ บนนั้นมองไม่เห็นหัวคนแล้ว กำแพงมันบังค่ะ มีอยู่เกือบยี่สิบนะ อยู่บนนั้นนะคะ ถ่าย เขาถ่ายรูปอะไรก็ไม่รู้ โอ้ หญ้างามจนไม่อยากจะย่ำ ป้าไม่ย่ำดีกว่า สงสาร ป้าจะ เดินตรงจุดนี้ นั่นไง คงเป็น เป็นถ่ายรูปแต่งงานนั่นแหละ อึ๊บ อุ้มหมาด้วยนะเนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ยังได้บังตรงจุดนี้ แล้วมันมีจุดให้ป้าวางโทรศัพท์ด้วย น้องไม่กลัวนะ หมาป้าจะกลัว อ่ะ น้องยืนอยู่ตรงนี้ลูก น้องยืนอยู่ตรงนี้นะ หมาป้าจะกลัวก้อนหิน ตั้งแต่ตอนที่เล่าให้ฟังอะ ตั้งแต่ตอนที่ไปไฮกิ้งแล้ว เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ อุ๊ย อา ลงจอด อ้าว ไม่ลง ไม่ลงค่ะ โอ้โฮ ต่อไป ต่อไปทาง ทางสะพานบรุกลิน ดูหมาป้านี่ นี่ไงคนที่ถ่ายรูปที่ป้าถามว่าเป็นนายแบบหรือเปล่า เขาเดินไป สวัสดีหนึ่งกำลังใจขอบคุณมาก ๆ นะคะ ยังร้อนอยู่ ห้าโมงก็ยังร้อนอยู่ แต่ดีที่ลมพัด ป้าจะหาที่วาง แต่กลัวลมพัดกระเป๋าป้าไป รู้แล้ว มีที่แขวนแล้ว นี่ แขวนตรงนี้เลย หมาป้าไม่ไปไหนอะ เขา เพราะว่าเขากลัวก้อนหิน นี่ นี่แหละค่ะ ที่กันแดด อุ๊ย ๆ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  โอ๊ย เอ๊ะ วันนั้นป้านั่ง ป้านั่งจุดไหนไม่รู้ มัน มันวางโทรศัพท์ เดี๋ยวป้าหาที่ก่อนนะคะ ถ้าวางตรงนี้ภาพมันจะจับที่ใบไม้ โอ้ย โอ้โฮ <chuckles> ไป ดูนี่ก่อนนะ เดี๋ยวป้าหาจุด จอเอียงด้วยนะ นี่ใบไม้บัง โอ้ เครื่องบินมา นี่ กูเตอร์อีก กูเตอร์